สวัสดีนะครับ หายหน้าหายตากันไปนานครับเนี่ยแล้วบริเวณนี้ก็ไม่มีการกำจัดวัชพืชนะครับก็เขียวขจีทีเดียว นี่ก็เป็นความคืบหน้าของอาทิตย์นี้นะครับ เราลงกะเพราเพิ่มไป สองต้น เอ่อ ว่านหางจระเข้ มะขามเราเริ่มโตให้เห็นแล้วนะครับ มีปอเทืองทะลุมาบางส่วน ต้นชยานี่แม่งตอนนี้สูงกว่าผมเลยนะครับ สูงกว่าพอสมควรเลยด้วย นี่กระถินเทพาก็ โตดีทีเดียว ตรงนี้ก็เดี๋ยวมีเวลาค่อยจัดการนะครับ กะเพราเรารู้สึกว่าก็ได้แค่นี้นะครับคงไม่โตขึ้นละ กัญชงอะโวคาโด ก็อยู่กันดีนะครับ โหระพาก็ใช้ได้เลยทีเดียว ไม้ป่งไม้ป่านี่ก็โอเคเลยนะครับแล้วนี่ ฟักอีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกก่อนหน้านี้เราเก็บไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นปอเทืองที่เราปลูกไว้คุมดินนะครับ มะขามอีกหนึ่งต้นตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็กะเพราอีกหนึ่งต้นนะครับ จริงๆก็มีฟักออกมาประปรายนะครับ ต้องค่อยๆเดินหาครับ ทางด้านนี้ก็มีแค่นี้นะครับ นี่ก็เป็นงานเสริมนะครับ ขุดคลองไส้ไก่นะครับ เพื่อที่จะ รดน้ำง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับเดี๋ยวจะมาบรรจบกันนะครับทำเป็นโซนๆนะ แล้วก็คงขุดด้านอื่นๆต่อไปด้วยนะครับค่อยๆทำ แล้วเนินนี้เราก็จะเตรียมตัวปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ดินจากคลองไส้ไก่นะครับมาถม วันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ